คารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จะมีโอกาสหยุดยุติสงครามในยูเครนมากน้อยแค่ไหน ยังไม่มีใครรู้อยู่ที่ว่าที่ซาอุดิอาระเบีย การพบปะระหว่างทีมของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกับของรัสเซีย เขาจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่อย่างไร แต่ที่แปลกก็คือว่ายังไม่เห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครน ซึ่งต้องถือว่าเป็นคู่กรณีที่สำคัญ ทรัมป์ไม่เชิญยูเครนเข้ามาร่วมโต๊ะตั้งแต่ต้นได้อย่างไร เป็นคำถามที่มาจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน ทรัมป์ไม่เชิญตัวแทนจากยุโรปมาได้อย่างไร นั่นเป็นคำถามจากยุโรป เพราะว่ายุโรปกำลังถูกทรัมป์ตัดทิ้งออกจากกระบวนการเจรจาสันติภาพ ทั้งๆที่วิกฤตยูเครนสงครามยูเครนนั้นคือจุดที่กระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงของยุโรปโดยตรง แต่ทรัมป์ขึ้นมารอบนี้ ทรัมป์ยืนยันเลยว่าเขาจะเป็นคนเจรจาต่อรองกับรัสเซียเอง ยุโรปไม่เกี่ยว เซเลนสกี้เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบ ฉะนั้นเป็นเกมอันตรายที่ผมมองว่าทรัมป์กำลังจะเปลี่ยนเกมซึ่งเท่ากับว่าไปอวยประธานาธิบดีปูติน เอาใจปูติน แต่ทิ้งพันธมิตรเก่าอย่างยุโรป และกำลังจะให้ยูเครนกลายเป็นเพียงเกมต่อรองเท่านั้น ยิ่งจะทำให้ปูตินฮึกเหิม ว่าเขาดิวกับทรัมป์ก็พอไม่ต้องดิวกับเซเลนสกี้ และถ้าปูตินคิดว่าไม่จำเป็นต้องคุยกับผู้นำยุโรปเลย ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน ที่เขากำลังกังวลกันอยู่ ก็จะแปลว่ารัสเซียกำลังมองยุโรปในลักษณะที่เป็นของตาย และถ้าหากเอาใจทรัมป์สามารถยื่นหมูยื่นแมวกับทรัมป์บางเรื่องได้ ก็เป็นไปได้ว่าปูตินคิดว่าตัวเองจะมีอิทธิพลเหนือยุโรป อย่างน้อยที่สุดเริ่มต้นด้วยยุโรปตะวันออก ถ้ายูเครนเสร็จปูตินจะด้วยแบบใดก็ตามแต่ข้อตกลงที่รัสเซียสามารถยึดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครน และจัดให้มีกองกำลังนานาชาติเข้ามาโดยที่รัสเซียก็จะอยู่ในเกมนี้ด้วย อเมริกาบอกว่าจะไม่ส่งทหารเข้ามา แต่จะพยายามยึดเอาผลประโยชน์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เผลอๆก็จะเตะเซเลนสกี้ออกจากตำแหน่ง จะด้วยวิธีใดก็ตามแต่กดดันให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งทรัมป์กับปูตินเชื่อว่าถ้าเลือกตั้งใหม่เซเลนสกี้น่าจะตกกระป๋อง เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่ากังวลมาก ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากนี้ แต่ว่าตลาดการพนัน ระดับโลก Polymarket เนี่ย เขามี เดิมพันล่าสุดมีการพนันกัน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย โอกาสที่จะมีสันติภาพในยูเครนได้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เชื่อได้หรือไม่ได้เนี่ยมันเป็น วงพนันนะครับ วงพนันขันต่อเขาตั้งหัวข้อ แล้วจะเห็นว่ามียอดการพนันใคร แทงอย่างไรเนี่ยมีตัวเลข ล่าสุดเขาบอกว่า yes กี่เปอร์เซ็นต์เขาให้พนันกัน ตลาดพนันนี่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ Polymarket นี่เขาบอกว่าเป็น World Prediction Market เขาไม่เรียก gambling เขาไม่เรียกการพนันเขาบอกว่าเป็นตลาดการทำนายทายทัก ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่า เป็นการ พนันขันต่อคุณมาแทงเลย ว่าณนาทีนี้คุณคิดว่าโอกาสยุติสงครามในยูเครน ในปี สองพันยี่สิบห้า มีกี่เปอร์เซ็นต์ก็สูงขึ้น เดิมทีอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ไต่ไต่ขึ้นมา เพราะคนเหล่านี้เนี่ยคนที่มาลงทุนพนันขันต่อกันเนี่ยเขาก็ติดตามข่าวสาร แล้วเขาก็บอกว่านี่ไง นาทีนี้เนี่ยดูจาก การ ออกข่าวฝ่ายต่างๆมันน่าจะเป็นไปได้ที่จะทำให้ โอกาส ของการยุติสงครามเนี่ย มันสูงขึ้น กว่าเดิม เชื่อว่าทรัมป์สามารถจะกดดันให้ฝ่ายต่างๆยอมได้ ตลาดพนันก็เหมือนกับตลาดหุ้นนะครับ มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลเสมอไปมันอยู่ที่อารมณ์อยู่ที่ความรู้สึก แต่ที่สำคัญที่เราติดตามอยู่ขณะนี้จับตาไปที่สองเมืองใหญ่ ที่ซาอุกับที่ยุโรปที่ยุโรปคือปารีสครับ มีการเรียกประชุมด่วนที่เจ้าภาพก็คือประธานาธิบดีอิมมานูเอล มาครองของฝรั่งเศส ซึ่งออกมาพยายามจะกระตุ้นให้ชาวยุโรปได้เห็นว่าเราจำเป็นต้อง มาวาง ยุทธศาสตร์ร่วมกันแล้วนะยุโรป เราคาดหวังทรัมป์ที่จะมาช่วย ยุโรปหรือว่ามองว่ายุโรปเป็นพันธมิตรเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ โลกกำลังจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิง แล้วถ้าหากทรัมป์ไปสมรู้ร่วมคิดกับปูติน แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ยุโรปจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง เหมือนกับที่เซเลนสกี้เสนอครับ ว่าได้เวลาแล้วที่ยุโรปเนี่ยจะต้องตั้งกองทัพยุโรปขึ้นมา กองกำลังยุโรปของตัวเอง ไม่สามารถจะอ้างนาโต้ด้วยซ้ำไปเพราะนาโต้นั้นมีอเมริกาเป็นแกนหลัก เผลอๆถ้าทรัมป์ขู่ ที่จะให้อเมริกาถอนตัวออกจากนาโต้เนี่ยยุโรปจะทำยังไง ดังนั้นหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างโปแลนด์ ซึ่งมีดินแดนติดอยู่กับยูเครนเนี่ยเขาก็ขึ้นงบ ปรับงบ ทหารขึ้นมาทันทีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามเปอร์เซ็นต์ บ้างทรัมป์เองเคยบอกว่าเนี่ยประเทศนาโต้อื่นๆทั้งหลายในยุโรปเนี่ยต้อง ปรับงบประมาณทางทหารขึ้นมาให้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หลายประเทศยังไม่ถึง และขอปรับเป้าให้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศด้วย มิฉะนั้นอเมริกาจะไม่ เป็นผู้หนุนหลังอีกต่อไป และมีความเป็นไปได้ครับมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่าทรัมป์อาจจะถอนทหารอเมริกัน ที่อยู่ประจำในยุโรปกลับบ้าน ลดค่าใช้จ่าย และก็เป็นการแสดงให้ปูตินเห็นว่าอเมริกา จะถอยออกจากยุโรปแล้วนะ รัสเซียไปดีลกันเองกับยุโรป นี่แหละครับทำให้เกิดอาการตกตื่นพอสมควรในยุโรปว่าเฮ้ย โลกมันก็จะเปลี่ยนนะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาไม่เคยมีช่วงไหนเลย ที่ยุโรปรู้สึกว่าตัวเอง กับอเมริกาไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างที่เคยคิด การพบปะของนายก ผู้นำประธานาธิบดีในยุโรปเกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนและเซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนก็จะต้องมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าถ้ายูเครนไม่ได้รับเชิญไปเจรจาซาอุกับอเมริกาและรัสเซีย ยุโรปก็ไม่ได้รับเชิญเป็นเรื่องสองประเทศเท่านั้นเนี่ย ทั้งยุโรปทั้งยูเครนต้องหนาวแล้วครับ ว่าเอาอยัางไง ดังนั้นผู้นำยุโรปจึงดิ้นอยู่ขณะนี้ มีการประชุมสุดยอดที่ปารีสเมื่อวานนี้ ซึ่งยังรอแถลงการร่วมอยู่ เพราะว่าไม่ได้รับเชิญ ให้ไปเจรจากับอเมริกาและรัสเซีย ว่าด้วยอนาคตของยูเครน ตัวทรัมป์เองก็บอกเมื่อวันอาทิตย์ว่า เขาอาจจะพบกับปูตินในเร็วๆนี้ตัวเป็นๆแปลว่าเขาพบกันสองคนทรัมป์ไม่ได้พูดถึงเลยว่าจะเจอกับเซเลนสกี้ตัวเป็นๆทรัมป์ไม่ได้พูดถึงเลยว่าเอ๊ะจะเจอกับผู้นำยุโรปไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝรั่งเศสอังกฤษ เยอรมนีตัวเป็นๆไม่มีเลย หรือเชิญทั้ง ผู้นำยุโรปไปที่อเมริกาวอชิงตันทำเนียบขาวเพื่อจะให้ ปูตินเห็นว่าเฮ้ย คุณต้องยอมสงบศึกนะ มิฉะนั้นยุโรปกับอเมริกายังแน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ไม่มีเลยทรัมป์ไม่ได้แสดง จุดยืนลักษณะที่จะผนึกกำลังของฝั่งตะวันตก ที่เขาเรียกว่า Transatlantic Treaty คือสองทวีปที่มีมหาสมุทรแอตแลนติกคั่นอยู่อเมริกากับยุโรปทรัมป์ถือว่าฉันใหญ่คนเดียว ฉันเจรจาคนเดียวฉันกดดันทุกคน ทุกคนฟังคำสั่งฉันยุโรปก็ต้องฟังฉัน รัสเซียต้องฟังฉันยูเครนต้องฟังฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องเชิญทุกคนมาร่วมโต๊ะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเงื่อนไขกันหรอก ฉันจะเป็นคนกำหนดเองว่าใครควรจะยอมอะไรอย่างไรบ้าง คำถามตอนนี้คือว่าแล้วยุโรป ซึ่งขณะนี้เจอแรงกดดันอย่างหนักเนี่ย จะสามารถ ไกล่เกลี่ย และสามารถที่จะลดความขัดแย้งกันภายในหรือเปล่า เพราะว่ายุโรปกันเอง ก็มีประเด็นของความขัดแย้งไม่เห็นพ้องต้องกันในบางนโยบาย อีกทั้งภายในเองของแต่ละประเทศก็มีปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ของตัวเองเศรษฐกิจหลายประเทศของยุโรปก็ไม่ดี ไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะลุกขึ้นมา ให้เห็นว่าสามารถจะแก้ปัญหาตัวเองและมีพลังพอจะเพิ่มงบประมาณทางทหารเพื่อจะสร้างความแข็งแกร่งของกองกำลังยุโรป ใช้คำว่าแนวร่วม ที่จะให้มีงบประมาณกลาโหมร่วมกันเพียงพอที่จะสู้ กับรัสเซียถ้าเกิดกรณีสงคราม เพราะว่าแม้กระทั่งตัวเซเลนสกี้เองเคยบอกว่านี่นะเทียบจำนวนรถถังเทียบจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยรัสเซียกับยุโรปแล้วก็ รัสเซียมีเหนือกว่าเยอะเลย ดังนั้นถ้าหากอเมริกาทิ้งยุโรป ยูเครน และยุโรปจะแย่ เซเลนสกี้ยอมรับเองและประโยคอย่างนี้แหละที่ทำให้ปูตินเห็นว่าใช่ไหม พวกคุณตระหนักแล้วยัง ว่าถ้าผมคุยกับทรัมป์ตรงไปตรงมาได้ยุโรปไม่เหลือซาก ยุโรปไม่มีอำนาจต่อรองใดๆทั้งสิ้น คำถามต่อมาว่าถ้ายุโรปรวมตัวกันได้ สามารถ ลงขันในการจัดงบประมาณทางทหารอาวุธยุทโธปกรณ์มีอะไรเท่าไหร่ร่วมกัน มาจัดทัพใหม่ มาเป็นกองทัพยุโรป The European Army แทนที่จะเป็นแต่ละประเทศ รวมกันแยกกันและก็ถ้าหากมีกรณีฉุกเฉินเท่านั้นเองภายใต้นาโต้ ถึงจะมาช่วยกัน แต่นาโต้ตอนนี้ก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนแล้วนี่ เพราะว่าพี่ใหญ่อเมริกา เขาไม่เล่นเกมนาโต้ละ เขาเล่นเกม Make America Great Again America First อเมริกามาก่อนไม่ใช่นาโต้มาก่อน ดังนั้นคำถามใหญ่คือว่าประชุมสุดยอดที่ปารีส ทำร่วมกันได้ไหม เช้าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีอังกฤษเซอร์เคียร์สตาร์เมอร์ บอกว่าอังกฤษพร้อม และเต็มใจ ที่จะส่งทหารภาคพื้นดิน ไปยูเครนในกรณีที่ตกลงกันได้ว่าจะสงบศึกและจะต้องมีกองกำลังรักษาสันติภาพ เยอรมนีเองก็เถอะกำลังจะมีการเลือกตั้งซึ่งก็ร้อนแรงพอสมควร โฆษกนโยบายต่างประเทศของพรรค ซี ดี ยู ซึ่งคาดการณ์กันในวงการเมืองเยอรมนีบอกว่าพรรค ซี ดี ยู นี่น่าจะได้ที่นั่งมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ โฆษกของฝ่ายต่างประเทศของพรรค ซี ดี ยู บอกว่าเยอรมนีก็พร้อมที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครนถ้าหากตกลงสันติภาพกันได้แต่จะส่งทหารไปภายใต้กรอบกฎกติกาสากลแต่ว่ารัฐบาลทรัมป์นี่ชัดเจนนะครับว่าไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะทำยังไงกับยูเครนเพียงแต่บอกว่าจะไม่ส่งทหารอเมริกันเข้าไปนะถ้าหากตกลงที่จะมีการหยุดยิงกันได้จะให้ยุโรปเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าจะว่าไปแล้วทรัมป์กับทีมงานตัวเองไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมที่ปรึกษาความมั่นคงของทรัมป์พูดกันไปคนละทางรายละเอียดก็ไปกันละอย่างสับสนเพราะทรัมป์เป็นคนบริหารลักษณะนี้แหละครับตัวเองพูดอย่างการตีความสิ่งที่ทรัมป์พูดโดยรัฐมนตรีกลาโหมก็ไปอีกอย่างอันนั้นก็มาโชเลยพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมนี่มาลุยซัดเต็มที่พอเป็นรองประธานาธิบดี เจ ดี แวนส์นั่นก็หนักเลยครับมาถึงก็เลคเชอร์ผู้นำยุโรปบอกพวกคุณเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยพวกคุณเซ็นเซอร์ความเห็นต่างพวกคุณไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกที่ดีต่อพวกคุณได้ซัดเต็มที่ผู้นำยุโรปไม่เคยได้ยินที่จะมีระดับประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีอเมริกาที่จะมาชี้นิ้วด้อยค่าเรียกว่าออกมาคล้ายกับสั่งสอนมองว่าพวกผู้นำยุโรปทุกวันนี้ใช้ไม่ได้ไร้เสียซึ่งความรู้ความสามารถเทียบกับอเมริกาไม่ได้เลยนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นว่าความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับยุโรปเนี่ยมันจะทำให้นาโต้พังหรือเปล่าแต่ว่าแล้วจุดยืนทรัมป์เป็นยังไงก็ไม่มีใครสามารถจะบอกได้ชัดเจนเพราะทรัมป์เองก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งในบางเรื่องบางเรื่องก็ตอบไม่ได้เช่นถามว่าตกลงเซเลนสกี้เนี่ยจะได้รับเชิญให้ไปร่วมเจรจากับทรัมป์กับทรัมป์และปูตินไหมถามว่าเซเลนสกี้จะมีบทบาทเกี่ยวข้องอะไรไหมกับการเจรจาปรากฏว่าทรัมป์บอกว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องแน่แต่ไม่บอกว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวข้องทางไหนไม่ได้บอกมันก็เลยคลุมคลุมเครือเครือ ซึ่งก็ยังมีทางเป็นไปได้ไหม ว่ายุโรปเนี่ยเห็นทรัมป์ยังไม่ชัดเจน ก็อาจจะไปน้าวโน้มทรัมป์ว่า เชื่อเถอะ ให้มีตัวแทนยุโรปไปเจรจาเนี่ยปูตินจะยอมมากกว่า แต่ถ้าทรัมป์ไปคนเดียว และปูตินรู้สึกว่ายุโรปถูกตัดออกไปแล้วความเกรงใจทรัมป์ก็จะน้อยลงหรือเปล่า แต่ตรงนี้ไม่มีใครประเมินได้ว่าทรัมป์จริงๆแล้วตอนนี้คิดอะไรอยู่ ผู้นำยุโรปหวังว่าในการประชุมสุดยอดผู้นำที่ปารีสเนี่ย ก็จะทำให้ทรัมป์ตั้งลุกขึ้นมามองเออ ยุโรปเขาชักจะไม่ค่อย happy กับเราละ และถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นคุณค่ายุโรปแต่ว่าถ้ายุโรปไม่อยู่ข้างเดียวกันกับอเมริกาก็หนักก็เหนื่อยนะอเมริกาไม่ใช่ว่าจะสบายนะ ก็เป็นไปได้ไหม ว่ายุโรปก็จะลองตามเงื่อนไขของทรัมป์บางเรื่อง เช่นเพิ่มงบประมาณทหาร และก็จะส่งทหารเข้าไปเป็นกองกำลังพิทักษ์สันติภาพในยูเครน โดยที่อเมริกาไม่ต้องมีภาระนั้น แต่ว่าผู้นำยุโรปยืนยัน ว่ายูเครนยังไงยังไงก็ต้องมีส่วนสำคัญในการเจรจาสันติภาพ แล้วก็บอกด้วยว่ามันไม่สามารถมีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับยูเครนโดยไม่มีส่วนร่วมหรือแนวความคิดเห็นของยูเครนเป็นอันขาดนี่ยุโรปเขารู้ ว่าถ้าหากทรัมป์ไปตกลงเอออวยกับปูตินโดยไม่ปรึกษายูเครนโดยไม่ปรึกษายุโรปนั้นเนี่ย โอ้ ปูตินติดปีกบินเลยนะครับทรัมป์กลับบ้านเมื่อไหร่ปูตินก็จะตอนนี้สอยเลย ใครเกรงใจทรัมป์ก็ต้องเกรงใจปูตินปูตินไม่เกรงใจยุโรปปูตินก็ซัดเลย ประเทศที่มีพรมแดนติดกับยูเครนขณะนี้หวั่นไหวนะครับ มีการนอกจากสร้างรั้วสร้างกำแพงก็ยังมีการส่งทหารไปประจำการตรงชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่สิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่ขณะนี้ ทำให้ทั้งโลกปั่นป่วนไม่ใช่แค่ยุโรป เพราะว่าทั้งโลกมองไม่ออกว่าตกลงความสัมพันธ์อเมริกากับ ยุโรปถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอเมริกามองประเทศอื่นอย่างไร ถ้าหากใกล้ชิดกับปูตินแล้วก็ชอบสีจิ้นผิงแต่ขณะเดียวกันก็จะประกาศสงครามกับสีจิ้นผิง หรือมีคนมองอย่างนี้มองว่าทรัมป์เนี่ยสนิทกับปูตินเอาใจปูตินเพื่อให้ปูตินไปกดดันสีจิ้นผิง ให้สีจิ้นผิงเรื่องการค้ายอมทรัมป์ แต่ทรัมป์ก็อาจจะรู้ว่าปูตินไปกดดันสีจิ้นผิงได้น้อยมาก เพราะว่าจริงๆแล้วปูตินตลอดช่วงสามปีที่มีสงครามยูเครนนั้นปูตินต้องพึ่งพาจีนมาก พูดง่ายๆคือปูตินต้องพึ่งสีมากกว่าสีต้องพึ่งปูติน เกมนี้ทรัมป์เล่นทุกไพ่ทุกใบ คือหวังว่าถ้าหากเอาใจปูติน ยอมปูตินในเรื่องยูเครนบ้างแต่ไม่ยอมทั้งหมด เพราะว่าอีกด้านหนึ่งทรัมป์ก็อยากจะได้แร่หายากรวมไปถึงทรัพยากรของยูเครนน้ำมันแก๊สทั้งหลายแหละทุกอย่างทรัมป์ต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขุดมาได้เท่าไหร่ทรัมป์ต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเซเลนสกี้ก็บอก no อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมากไป ก็ยังไม่ยอมอยู่ดี ในแง่นั้นทรัมป์ก็ไม่ทิ้งเซเลนสกี้แต่ก็ไม่ให้เกียรติเซเลนสกี้ถึงขั้นที่จะยกฐานะเซเลนสกี้ให้เท่าเทียมกับปูตินในการเจรจา ตรงนี้แหละครับที่ความลักลั่นที่ทรัมป์ใช้ในกรณีของความสัมพันธ์กับเซเลนสกี้และยุโรปมันจึงเป็นปัญหาใหญ่มาก ฉะนั้นตอนนี้ผมมองจากแง่ของเราในประเทศไทย การที่จะทำให้เกิดความชัดเจนกรณีนโยบายอเมริกานั้นยากมาก เพราะทรัมป์กำลังชั่งกำลังมองคลำหินถามทาง โยนหินถามทางบ้าง คลำทางไปเรื่อยๆบ้าง แล้วก็ประเมินตัวต่อตัวครั้งต่อครั้ง ประโยคต่อประโยคกับการที่ได้คุยกับปูตินและสีจิ้นผิง ขณะเดียวกันเวลาพูดกับยุโรปและพูดกับยูเครนเสียงก็จะดุดันพอสมควรทีเดียว แต่ถามว่าทรัมป์จะชนะทุกเกมไหม ไม่แน่ เพียงแต่ว่าขณะนี้การประชุมสุดยอดของผู้นำยุโรปนั้นต้องดูผลออกมา แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะเข้านะครับ ที่เข้าประชุมแน่ๆ ก็คืออังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี โปแลนด์ สเปน และเดนมาร์ก ซึ่งก็เดนมาร์กนี่ก็เชื่อว่าคงจะเป็นตัวแทนประเทศบอลติกกับนอร์ดิก นอกนั้นก็จะมีสภา อี ยู ประประธานสภา อี ยู กับเลขาธิการนาโต นอกนั้นอีกหลายประเทศก็ยังดูอยู่ว่าจะมาร่วมภายหลังหรือจะมาร่วมทางในการประชุมย่อยอย่างไรบ้าง ปัญหาใหญ่ข้อแรกก็อาจจะเป็นว่าแล้วจะมีการตกลงเพิ่มงบประมาณกลาโหมกันจริงจังหรือไม่อย่างไร เพราะว่าหลายประเทศเช่นโปแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มงบประมาณทางทหารเป็น สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไม่ถึง ห้า นะครับ แต่เป้าเนี่ยคือ ห้า แต่บอกปีนี้ทันทีทันใดจะขึ้นเป็น สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งก็ไม่น้อย เดิมที สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ปีนี้เขาบอกเขาจะขึ้นงบประมาณทหารเป็น สี่จุดสี่เจ็ด ของ จี ดี พี อังกฤษก็พยายามที่จะทำแต่ก็ไต่ไม่ถึง ตอนนี้อังกฤษใช้งบประมาณทหารประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ว่าผู้นำยุโรปเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องงบประมาณบางประเทศเศรษฐกิจยังไม่ดีก็อาจจะไม่สามารถมารับปากว่าจะเพิ่มงบอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าอย่างอื่นก็อาจจะตกลงกันได้ เช่นเรื่องของการประสานงานที่ใกล้ชิดขึ้น และก็จะทำยังไงให้มีการพูดกันถึงการฟื้นฟูก่อสร้างให้กับยูเครนหลังสงคราม ดังนั้นการประชุมจึงผมเชื่อว่าจะมีคำประกาศร่วมออกมาสนับสนุนยูเครน และเรียกร้องให้สหรัฐกดดันให้ปูตินจะต้องยอมเงื่อนไขที่ทางยุโรปเห็นว่ารับไม่ได้ นั่นก็คือการยึดดินแดนของยูเครนไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ โดยไม่มีเงื่อนไข แต่ที่สำคัญก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งคือการค้ำประกันความมั่นคงให้กับยูเครนหลังจากสงบศึก และความมั่นคงของยุโรปด้วย และจะปรับโครงสร้างนาโต้อย่างไร ถ้าทรัมป์บอกว่าเฮ้ยผมไม่คิดว่าเรามีต้องจำเป็นต้องมีนาโต้แล้วนะ เพราะปูตินเนี่ยในความเห็นของทรัมป์อาจจะไม่ใช่เป็นภัยคุกคามต่อยุโรปอีกต่อไป ข้อนี้แหละ ถกกันวุ่น ถกกันวุ่นแน่ ทรัมป์พยายามจะบอกว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับนายกอังกฤษ แต่ก็ไม่แน่ ในเมื่อเรื่องผลประโยชน์ภาพใหญ่นั้นทรัมป์ยังไม่ยอมลดลาวาศอกแต่ประการใด นี่ นี่คือสิ่งที่เรากำลังต้องการเห็นให้เกิดขึ้นให้จงได้ จึงเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่เราต้องการเห็นภาพลักษณ์ความชัดเจน ซึ่งจะนำไปสู่อะไรต่อมิอะไรต่อไปข้างหน้า เราไม่รู้จำเป็นครับที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดวันนี้ เพราะมิฉะนั้น เราจะเห็นโลกเข้าไปสู่ลักษณะที่ไม่มีใครสามารถจะทำทำนายทายทักได้เลยว่าอนาคตของโลกจะไปทิศทางไหนอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับ ไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับ เราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับ ช่วยกันทุกท่านครับ โดยด่วนเลยนะครับ ไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน